สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับช่องปรมาจารย์หุ้นนะครับ กับโค้ชนิกนะครับ คลิปนี้ก็เป็น SET ร้อย The Series ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มือใหม่ดูได้มือเก๋าดูดี ดูพื้นฐานและกราฟเทคนิคง่ายนิดเดียวนะครับ เป็นคิวของหุ้น PTTGC นะครับ จะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม โอเคนะครับ โดยปกติผมเลือกหุ้น ผมก็จะดูอยู่สองปัจจัยใหญ่ๆนะครับ คือในส่วนของ ปัจจัยพื้นฐานนะครับ แล้วก็ในส่วนของกราฟเทคนิคนะครับ ปัจจัยพื้นฐานก็จะแยกย่อยดูอยู่สองส่วนนะครับ คือในส่วนของ ประเภทของธุรกิจนะครับ แล้วก็งบการเงินนะครับ โดยประเภทของธุรกิจนะครับ ผมก็จะใช้ดู ว่าธุรกิจเขาทำอะไรนะครับ แล้วก็วิเคราะห์แนวโน้มของธุรกิจนะครับ ว่า แนวโน้มของธุรกิจน่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ เริ่มจากการที่ดูธุรกิจก่อนนะครับ ก็ สตาร์ทจากเว็บ set dot or dot th นะครับ แล้วก็ กดชื่อหุ้น PTTGC เข้าไปนะครับ ก็จะมาอยู่หน้านี้หน้าเดียวกับผมนะครับ ก็กดไปที่ข้อมูลหลักทรัพย์ต่อเลยนะครับ พอกดมาแล้วนะครับ เขาก็จะมีสรุปนะครับ มาให้ว่า พี ที ที Global Chemical จำกัด มหาชนนะครับทำอะไรนะครับ ก็เกิดจากการควบบริษัทปตท Chemical นะครับ และปตท อโรเมติก และการกลั่นนะครับ เพื่อก้าวขึ้นเป็นแกนนำ ธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท เอ๊ะ ไหนบอกว่าสรุปมานะครับ เอาเป็นว่าผมรู้ละ ผมรู้ว่าปตท Chemical ก็คือปิโตรเคมีนะครับ แล้วก็ ปตท อโรเมติก และการกลั่น อ่ะ ก็จะก็จะมีโรงกลั่นด้วยนะครับ เขาทำปิโตรเคมีกับโรงกลั่นนะครับ อ่ะ มีสองอย่างด้วยกันนะ นะครับ อ่า สรุปไม่ไม่ละเอียด ผมสรุปให้ให้เลยนะครับ อ่า อยากเข้าไปดูเว็บไซต์ก็สามารถกดไปที่ลิงก์เว็บได้นะครับ PTTGC Group นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ อ่ะ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ก็เปลี่ยนภาษาได้นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ เพื่อความง่ายนะครับ เกี่ยวกับ จี ซี นะครับ บริษัทย่อยและบริษัทร่วมนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ก็อย่างที่ผมสรุปนั่นแหละนะครับ ก็ทำปิโตรเคมีกับ โรงกลั่นนั่นแหละนะครับ ซึ่งผมก็วิเคราะห์ไว้นะครับว่า น้ำมัน ช่วงนี้ไม่ดีนะครับก็ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยไม่ดีนะครับเพราะว่า ช่วงก่อนนะครับน้ำมันขึ้นมาเยอะเกินไปนะครับขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับแล้วช่วงนี้ก็จะอยู่ในบริเวณ หกสิบถึงแปดสิบนะครับ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ นะ ซึ่งจะทำให้ บริษัท pttgc เนี่ยนะครับขาดทุนสต็อกน้ำมันนะครับจากหนึ่งร้อยยี่สิบดอลนะครับร้อย ร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบดอลอ่ะเหลือหกสิบถึงแปดสิบดอลเนี่ย เท่ากับว่าขาดทุนสต็อกน้ำมันไปจำนวนมากเลยนะครับอ่าไปหลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ มันก็เลยต้องส่งผลต่องบการเงินแน่นอนนะครับคือวิเคราะห์แค่นี้ก็รู้แล้วแหละว่างบการเงินน่าจะ ไม่ดีใช่ไหมฮะ นะครับ อ่านี่แค่วิเคราะห์พื้นฐานก็พอ เดางบการเงินได้แล้วนะครับพอกดมาที่งบการเงินนะครับ อ่าชัดเจนนะครับ ปีหกสี่ สี่หมื่นสี่พันล้านนะครับปีหกห้าลบแปดพันล้านนะครับ หุ้น pttgc เนี่ยนะครับเป็นหุ้นกลุ่ม commodity นะครับสินค้าของเขาเป็น commodity นะซึ่งจะขึ้นลงนะครับตามภาวะตลาดนะครับตามสินค้าตลาดอ่าตามราคาตลาดโลกนะครับเช่นน้ำมัน จะขึ้นไปร้อยถึงร้อยยี่สิบหรือลงมาหกสิบแปดสิบเนี่ยมันก็ตามสภาวะตลาดโลกเพราะฉะนั้นกำไรมันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับอย่าไปเข้าใจผิดว่ามันคือหุ้นปันผลนะครับเพียงเพราะว่ามันจ่ายปันผลเยอะในบางปี นะครับมันไม่ใช่จ่ายปันผล ได้อย่างสม่ำเสมอนะครับอย่างบางคนก็ไปหลงปันผลอ่ะปีหกสองต้อง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปีหกห้า เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปีหกหกเนี่ยนะครับ อาจจะมีปันผลจ่ายให้บ้างนะครับแต่ถ้าเขายังขาดทุนต่อไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะไม่มีปันผลให้คุณนะบางทีมันอาจจะเป็นปันผลจากกำไรสะสมนะครับแล้วหุ้นประเภทนี้ดู พี อี ไม่ได้นะครับเนื่องจาก การคิด พี อี อ่ะก็คือคิดจาก รายได้ นะครับใช่ไหมนะครับคิดจากกำไรนะครับ กลายเป็นว่า รายได้ไม่ดีนะครับ พี อี ก็ ไม่ดีตามใช่ไหมแล้วกลายเป็นว่ากำไรของคุณเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาอย่างเงี้ยนะครับรายได้ของคุณแบบเหวี่ยงอ่ะห้าแสนล้านสี่แสนหนึ่งสามแสนสามโดดมาสี่แสนเก้าอ้าว นี่หกแสนแปดนะครับแต่กำไรสุทธิติดลบอะไรเนี่ยคืองงงงงงไปหมดแล้วนะครับงงไปหมดแล้วกำไรขาดทุนจากกิจกรรมอื่นอะไรใช่ไหมครับอ่าเพราะหุ้น commodity จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับมันจะขาดทุนจากพวกคุณไปสต็อกสินค้าตอนที่มันแพงขึ้นมา ใช่ไหมแล้วตอนปัจจุบันพอมา book ราคาอย่างเงี้ยนะครับ คุณ book ในราคาที่มันถูกลงอ่ะ ใช่ไหมครับคือคุณไปซื้อแพงมาแล้วพอมาสต็อกสินค้าตอนที่มันถูกอ่ะ รายได้ของคุณมันก็ลดลงก็ถูกต้องนะครับ ใช่ไหมถ้าคุณดูแค่พื้นฐานอย่างเดียวคุณก็รู้แล้วนะครับว่า แนวโน้มน้ำมันเป็นขาลงแล้วมันจะได้กำไรได้ยังไงถูกไหมครับในยิ่งในปีหกหกนะ นะครับ อ่า ก็ พี อี ดูไม่ได้นะครับ ปันผลก็อย่าไปหลงมากนะครับ บางทีถ้ามันขาดทุนติดต่อกันก็อาจจะไม่ไม่มีปันผลให้นะครับ หุ้นดีแต่คุณต้องแยกประเภทของคุณให้ถูกด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของกราฟกันนะครับกราฟของ pttgc นะครับ ก็เป็นขาลงเนาะนะครับ ดูจากระยะยาวเป็นขาลงนะครับ มีสัญญาณขาใหญ่นะครับ มาตั้งแต่ต้นต้นปีที่แล้วนะครับ ต้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มีสัญญาณขายสุดท้ายอยู่ประมาณ ห้าสิบสาม แล้วนะครับ ตอนนี้ลงมา สี่สิบสี่จุดห้า นะครับ เพราะฉะนั้น ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ กราฟยังบอกว่ายังลงไม่เลิกนะครับ ยังไม่จบขาลงแล้วไม่รู้หลุมอยู่ตรงไหนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นปี สองห้าหกหก ดูแค่กราฟระยะยาวก็ไม่น่าสนใจนะครับ ถ้าสมมุติย่อยกราฟลงมาอีกนะครับ ก็เป็นขาลงทุก time frame เลยนะครับ time frame ระยะกลางระยะยาวยังเป็นขาลงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับสำหรับปี สองห้าหกหก นะครับ ไม่ว่าระยะสั้นนะครับ มันจะดีดยังไงก็ตามนะครับ ก็อย่าไปหลงมันนะครับ ใครมีเด้งมาก็ขายไปซะนะครับอ่าเพราะว่าแนวโน้มยังเป็นลงรอบใหญ่อยู่นะครับ ยังเป็นลงรอบใหญ่อยู่ปี สองห้าหกหก เนี่ยนะครับ ส่วน สองห้าหกเจ็ด เนี่ยจะเป็นยังไงเราก็ต้องมาวิเคราะห์ดูอีกทีนะครับ ว่าจบการลงแล้วหรือยังจะขึ้นรอบใหม่ไหมนะครับ หรือจะเป็นขาลงต่อเนื่องจากปี สองห้าหกหก หรือเปล่านะครับ เราก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ปีนี้นะครับ อันตรายจริงนะนะครับ มันลงแล้วแบบเอ่อมันลงอาจบางทีมันอาจจะลงไม่ได้เยอะมากก็ได้ แต่ว่ามันลงนานไง มันนานมากอะนะครับ แล้วมันไม่ใช่หุ้นพื้นฐานปกติอะนะครับ มันไม่ใช่หุ้นแบบพวก domestic play อย่างเงี้ยครับ มันเป็นหุ้น commodity อะ เออ มันไม่ใช่หุ้นสาธารณูปโภคนะครับ ให้ระมัดระวังอย่างแรงนะครับ ใครที่ออกแนวว่าไม่ขายไม่ขาดทุนนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงหุ้น commodity นะนะครับ ให้คุณไปเล่นหุ้นตามลักษณะนิสัยของคุณดีกว่านะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็รบกวนกดติดตามช่องปรมาจารย์หุ้นด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคิวของคลิปอะไรนะครับ ก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณครับผมครับ สวัสดีครับ